คะ
จะไปว่ายน้ำค่ะ ว่ายน้ำกับป๊าป๊าค่ะ
แล้วคนข้างหลังนะคะ อืมบ๊ายบาย ไป คุณแม่คุณลูกจะไปออกกำลังกายกันเหรอคะ โอ้โห คุณลูกไปไหนคะ
ชูที่ ไป ด้วย
ไปด้วย
ไปด้วย นี่คือสภาพของนักกีฬาที่ไปออกกำลังกายนะคะ ลมประจำนี่คือสภาพของนักว่ายน้ำปอมแปมหัวเปียก
หัวเปียก
สนุกไหมคะ
สนุก
ถามมามีสิ
ค่ะ
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ถามมามีสิสนุกไหมคะไปวิ่ง
สนุกค่ะ
ตอนหนึ่งไปถามมามีหน่อยวิ่งสนุกไหม
เล่นสนุกไหม
สนุกค่ะ
ต้นหนึ่งล่ะคะ สนุกไหม
สนุกค่ะ
ค่ะปอมแปมกับใครคะ
มันเป็นกับป๊าป๊า
โอ้โห โอ้โหยิ้มหวานกัน
ไปมัดป๊าป๊าไม่แบะ
ป๊าป๊าหัวเปียก อืมเธอก็หัวเปียก